กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีกบตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในกะลา มันไม่เคยเห็นโลกภายนอกมาก่อน มันคิดว่ากะลา คือโลกทั้งใบ มันมีความสุขกับชีวิต ในกะลา คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ฉลาดที่สุด วันหนึ่ง มีนกกระสา บินมาเกาะบนกะลา กบตกใจมาก มันไม่เคยเห็นนกมาก่อน มันถามนกกระสาว่า เจ้ามาจากไหน นกกระสาตอบว่า ข้ามาจากทะเลหลวง ทะเลหลวงนั้น กว้างใหญ่ไพศาล มีน้ำใส ปลาเยอะ สวยงามมาก กบไม่เชื่อนกกระสา มันคิดว่า นกกระสากำลังโกหก นกกระสา พยายามอธิบายให้กบฟัง แต่มันไม่ยอมฟัง นกกระสาจึงโกรธ บินไปจากกะลา กบรู้สึกเสียใจ ที่ไม่ได้ฟังนกกระสา มันอยากเห็นทะเลหลวง ด้วยตัวเอง แต่กบไม่รู้ว่า จะออกจากกะลา ได้อย่างไร กบพยายามดันกะลา แต่มันหนักเกินไป มันพยายาม กระโดดออกจากกะลา แต่มันก็ตกลงมา ในกะลาทุกครั้ง กบรู้สึกสิ้นหวัง มันร้องไห้ด้วยความเสียใจ ในที่สุด มีหนูตัวหนึ่งผ่านมา หนูเห็นกบร้องไห้จึงถามว่า ทำไมเจ้าถึงร้องไห้ กบเล่าเรื่องทั้งหมด ให้หนูฟัง หนูฟังแล้วรู้สึกสงสารกบ มันจึงช่วยกัด กะลาจนแตก กบดีใจมาก มันได้ออกจากกะลา เป็นครั้งแรก กบมองไปรอบๆ มันเห็นโลกที่กว้างใหญ่ ไพศาล มันเห็นต้นไม้สูงใหญ่ ภูเขาสูง ท้องฟ้ากว้าง มันรู้สึกตื่นเต้นมาก มันขอบคุณหนู ที่ช่วยมันออกมา จากกะลา กบได้เรียนรู้ บทเรียนสำคัญ มันรู้ว่าโลกนั้น กว้างใหญ่ไพศาล ยังมีสิ่งที่มันไม่รู้จัก อีกมาก มันจึงตัดสินใจ ออกเดินทางไปท่องเที่ยว เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า อย่าสำคัญ ตนเองว่าเก่ง ฉลาดที่สุด โลกนั้นกว้างใหญ่ไพศาล ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้จัก อีกมาก เราควรเปิดใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ อยู่เสมอ นิทานเรื่องนี้ ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกสนุก มีคติสอนใจ ขอขอบพระคุณที่รับชม